อุ้ยดูตัวน้ำมันกินไปเยอะด้วย อ้าวแม่ตรงนั้นกินเยอะ เห็นไหม ดูเยอะมากเลย พ่อ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี สวัสดี
อุ้ยมองมีกันด้วยสวัสดี
เนี่ยน้ำ
นี่นะ
ขี้ตุ่ม
ชิตุ
มีวัวด้วย
กินอะไรลูก กินอะไรอ่ะ
กิน
กินอะไรมากเลย
พญาควาย
พยาควาย
พญาควาย
ไปรถไฟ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 
น้อยนะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อย่ามากิน
อย่าไม่กินเอา
แบ่งกันละ โอเคยัง ให้แบ่งกันกิน
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กตัว
ให้ตัวเล็กให้ตัวเล็กอ่ะ
เอา ตัวใหญ่คนแย่งกินเลย
นี่ตัวใหญ่เขายังกินเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ ผมชอบกินนะ
โอเค
ตัวนี้มาก
ให้ตัวไหนอีกลูกอย่าไปใกล้มืออย่าไปใกล้นะเราต้องให้ตัวไหน
ตัวนี้ โอ้ มันคืออะไร
โอเค
ตัวนี้
ให้ตัวนี้เหรอ
ไม่จะกินนะ
ให้ตัวเล็กนะให้ตัวใหญ่นะให้ตัวเล็กนะ โอเค
อร่อยมาก
อร่อยมากอ่ะพี่ให้อีกจับ ตัวนี้ตัวนี้ โอเค หมดยังเอาอีกแล้วยังไม่หมดเลย ว้าวม้าตัวสีอะไรลูก
สีขาว
สีขาวกับสีอะไร
กับสีน้ำตาล
โอ้โห
ตัวนั้นเป็นสีดำ สีดำ
สวัสดีสวัสดี
เขาไม่ตอบ
เอาเขาไม่ตอบเลยเหรอ มาลายสวัสดี
ไม่ตอบเหรอ
ไม่ตอบเหรอตอบเมกันหน่อย
ไป
มันดูดนมอ่ะมันก็ดูดนมเลย มันดูดนมแบบนี้ มีสีอะไรบ้าง อย่ามือลงไปนะมันจะกัดมือนะ
ให้มันดูดหรือเปล่า
มันก็ได้
โอ้
เดี๋ยวมันก็จับมือเดียวจับมือเดียวลูกไปจับช่วย
มันจะจับ
เห็นไหมจะดูดเห็นไหม
โอ้บ้า น่ารักมาก
เยอะไหม
สาม
โอ้โหน้ำตกสวยไหม มีปลาด้วย
ปลาตัวใหญ่
ไก่ครับไก่ฟ้าหลังขาว
รู้ตัวนี้พี่
นี่ไงไปแก๊สสุนัขจิ้งจอกมาดู นี่ตรงนั้นไงที่มันเห่าแล้วไง
รัก
เห็นไหม
จิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก
โอ้ยบ้าเสีย
เสือ
แต่ดูเสียงน่ะ
นี่ไงเห็นไหมตัวเล็กๆนี่ไง
เอาเลี้ยงมาก จิ้ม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 
มันก็จะไปจับน้ำจะไปจับแล้วลูกนะ
ตาสีแดง
อันนั้นคือหมูป่า แล้วคือตัวอะไรน่ะ นี่อุ้ยบ้า ตัวนี้มันทำอะไรกัน
ดูสิมันเป็นให้นมลูกหรือเปล่า ใช่ไหมมันนอนหลับอยู่หรือเปล่าลูก
เฮ้ยหมูตัวนี้พี่
หมูแก่ไหม เป็นตาหมูหรือเปล่า
มันอยู่หมวกอะไร หมวกอะไรเนี่ย
ไอ้กัสไปไหน ไอ้กัส หันหน้ามานี่เร็วหันหน้ามานี่ รอหน่อย มันจะล้มเดิน